สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเนี่ยแหละครับขนมจีนนะครับของที่พี่แจ็คเขาสั่งมากับ มาให้กับน้องๆพนักงานฟีนิกซ์แล้วก็ทางช่างนะครับ กับงบ สามพัน บาทนะครับ ที่คุณท็อปให้มานะครับ ก็เนี่ยแหละครับเจ้าเดิมนะครับจากคุณจากร้านร้านใครนะครับพี่
พี่โยตาด
พี่โยตัสนะครับในไม่รู้ว่าขนมจีนกี่ เขาเรียกว่ากี่กิโลแต่รู้ว่าเยอะมากเลย
เยอะมากนี่คืองบสามพันบาท
ใช่ครับจะมีน้ำนะครับ มีให้แบบหลากหลายถุงมากเลยนะครับ
อ่า
ใช่
โอ้เยอะเนาะ
ครับก็มีมีน้ำอะไรบ้างครับพี่ฮัววันนี้
มีเอ่อต้องต้องไม่ต้องมาเหรอ
ไม่ต้องมาหรอก
มีน้ำยาป่าแล้วก็แกงกะทิ แล้วก็แกงเขียวหวาน
อ่า แกงเขียวหวานมีสามน้ำแล้วก็ผักนะครับ เยอะมาก อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับของ
อืม
ที่คุณทุกท่านเห็นนะครับเยอะมากๆเลย
อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะกินได้ประมาณสี่สิบห้าสิบคน
ใช่ครับ ก็คนไหนสนใจก็ติดต่อไปได้เลยนะครับกับ
พี่โยเอ่อ
ร้านพี่โยตัสนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณท็อปด้วยนะครับ ที่นำเงิน สามพัน บาทมามอบมามาให้กับทาง
ให้กับสถานรับเลี้ยงเด็กของเราค่ะ
<laughs> กับทางฟีนิกซ์ของเรานะครับ ขอบคุณนะครับ
เอาอีก
เอาละนะ เอาละเด้อ
ใครใครวิดีโอเหรอ
วิดีโอ
เอาละนะ
อืม
อุ้ยรำคาญเอาก็เอาสักทีดี
<laughs> เอาแล้วนะเอาแล้วนะยังไม่เอาสักที
เออเดี๋ยวก็ทุ่มกล้องใส่หรอก คนที่ขึ้นมากินก่อนคือคนที่โชคดีเพราะว่า มันจะร้อนๆแล้วก็ ผักพร้อมอะไรพร้อม
คนนี้ขึ้นมากินก่อนคือคนที่หิว
คือคนที่เตรียมตัวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เป็นไง
ใช่
เป็นยังไง
อืมอืม
ตั้งใจแล้วว่า
อร่อย
อืมอืม
จะกินในตอน
อร่อย
นี่คืออะไร
เช้า
อร่อยมากครับ
แสดงว่ามาช้าไปนิดนึงเนาะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบให้
พูดดีๆนะพูดดีๆ
เก้าจุดห้าแล้วกันครับ
เก้าจุดห้าแล้วอีกจุดห้าไปไหน
อีกห้าหนึ่งเก็บไว้ทำไม
ผมเก็บไว้เพราะสถานที่ไม่อำนวยครับ ผมไม่เกี่ยวกับน้ำ
นุ่มมากละลายในปาก อืม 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 ขออวยพรให้โยตัส
ยังไม่ได้โอนยังไม่ได้โอนเงินให้เขาเลยอ่ะ
กับรัก กับรักครั้งนี้ ขอให้รักกันนานๆนะคะเขามีแฟนเขาเพิ่งมีแฟนแล้วเขาก็ อืม
มีแฟนใหม่แล้วเหรอ
อืม ขอให้คนนี้รักกันนาน ดูนะคะมีสามน้ำวันนั้นพี่แจ็คพูดยังไงไม่รู้พี่ท็อปถึงแบบ พี่บอกกับพี่ท็อป หนูขอบคุณแทนเด็กๆนะ ที่พี่ท็อปเลี้ยงอ่ะนี่ของพี่ท็อปไม่ใช่พี่แจ็คเลี้ยงนะพี่ท็อปรัฐมนตรีอ่ะ คนๆอ่ะ
ยายจริงๆแหละ
อร่อยไหมครับพี่ยู
ไปเสียน้ำเลยมันมันไม่
เอาน้ำอะไร
ป่า
เบิร์ตอร่อยไหม
ป่าอยู่เนี่ย
อร่อยมากเลยนะคะ
เออ
เตรียมตัวต้มนางหมูนะมึงอ่ะ
จ้ะ เพิ่มมานอนก่อนทำแดดนะคะลูกค้าในการกินน้ำยา อันนี้เป็นน้ำยาแกงเขียวหวานไก่นะคะทุกคนอร่อยมากๆเลยนะคะ
เออ
ปากขายดีมาก เออมาดูตักเร็วๆเยี่ยมมาก
แล้วมีลูกก็ยังอ่ะน้องอ่ะ พี่เห็นหนูพร่ำเพ้อกับใน เฟซบุ๊ก กับความรักมาก แต่หนูสวยทำไมหนูไปเพ้ออ่ะถ้าหนูมีคุณค่านะลูก เดี๋ยวยังไงอ่ะผู้ชายจะเข้ามาเองเข้าใจไหม แล้วอยู่สยามอ่ะหนูจะเพ้อเลิกเพ้อเลยอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมสยามมีแต่คนรอ ในเวลาหนูสระผมไปนะลูกนะเวลาหนูสระผมมาแอนเนาะเราสามารถเสร็จได้อ่ะเรายืนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
เอาขาถูขอบไปดีได้
เออเอาขาเอาเอาขาเอาเอาโหนกเอาโหนกถูเตียงสระ
เตียงสระ
เอาโหนกอะถูเตียงสระแล้วก็นวดไปแล้วก็กระเด้ากระเด้านะ เพียงสระบ้านพี่แจ๊กอะถอยไปทุกตัวเลย เพียงสระนะตั้งมาตรงนี้แป๊บเดียวเพียงสระพี่ถอยไปนู่นแล้วอ่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณท็อปขอบคุณมากมากค่ะสำหรับขนมจีนนะคะ น้องๆได้กินทั้งสองร้านเลยนะคะ วันนี้ ก็มี Phoenix แอดวานนะคะนี่ขยะนี่ มี Phoenix แอดวานแล้วก็ Phoenix สยามซาลอน ที่คุณท็อปให้เงินเอาไว้นะคะ แจ็คก็ดำเนินเรื่องให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือให้ขนมจีนน้องๆน้องๆทุกคน happy กินอิ่ม วันนี้มีขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ กะทิ นะคะ แล้วก็น้ำยาป่า อร่อยทุกอย่างเลยค่ะคุณท็อปขอบคุณมากนะคะ ขอให้คุณท็อปสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ